สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ รายการเปิดบันทึกตำนานก็กลับมารับใช้ท่านเหมือนเดิมครับ ทุกวันจันทร์เวลา 15 นาฬิกาทางททบ 5 โดยผมวิชิตปิยะกุลวัฒน์ครับ จะต้องไปนำพระที่โดดเด่นมาให้ท่านได้รับทราบกัน วันนี้จะเป็นตำนานของพระมงคลกิติวัฒน์หรือหลวงพ่อทวีศักดิ์ธรรมพิรักขิโต แห่งวัดป่าสมเด็จอำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหารครับ ซึ่ง ท่านได้เพียรพยายามค้นคว้าหาความจริงที่เป็นสัจธรรมของชีวิต โดยที่ท่านได้สละความสุขทั้งหลายที่มีอยู่พร้อมสรรพในเพศฆราวาส แต่เรื่องราวท่านจะเป็นยังไงนั้น เรามาติดตามรับชมกันครับ
มนุษย์เรานั้นทุกผู้ทุกนาม เมื่อถือกำเนิดเกิดขึ้นมาแล้วก็หนีไม่พ้นวัฏสงสาร คือเกิดแก่เจ็บตาย แต่ถึงอย่างไรก็ตามคนเราส่วนใหญ่ก็ยังตั้งอยู่ในความประมาทด้วยกันทั้งนั้น ทั้งนี้ก็เพราะว่ายังมีความโลภโกรธหลงเข้ามาครอบงำในจิตใจกันอยู่แทบทั้งนั้น ท่านทั้งหลายก็คงได้เคยได้ยินได้ฟังคำกล่าวเช่นนี้กันมาแล้ว ท่านจะมีสติคิดได้หรือไม่ว่าความตายมันอยู่ใกล้เรานี่เอง เพราะชีวิตนั้นถูกปรุงแต่งขึ้นมาด้วยธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ ถ้าหากว่าขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วชีวิตก็จะดับไป ท่านผู้ชมครับในวันนี้รายการเปิดบันทึกตำนาน จะนำท่านไปพบกับเรื่องราวของพระอริยสงฆ์รูปหนึ่ง ซึ่งท่านได้เพียรพยายามศึกษาค้นคว้าหาความจริงที่เป็นสัจธรรมของชีวิต โดยที่ท่านได้สละความสุขทั้งหลายที่มีอยู่พร้อมสรรพในเพศฆราวาสของท่าน และต้องการที่จะพิสูจน์ความจริงในทุกอย่าง เช่นว่า ความเร้นลับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั้งหลายในโลกนี้ว่าจะมีจริงหรือไม่ สามารถที่จะพิสูจน์ได้เหมือนกับทางวิทยาศาสตร์หรือไม่ เป็นเรื่องที่เราท่านทั้งหลายจะได้มาติดตามประวัติชีวิตที่ผ่านมาของท่านกันต่อไป พระมงคลกิติวัฒน์หม่อมหลวงทวีศักดิ์ธรรมพิรักขิโต พระสงฆ์ผู้สละกิเลสปฏิเสธสังคมที่หรูหราหนีไปอยู่ป่าดงดิบดงบังอีในเขตอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนานถึง 20 ปีโดยที่ไม่มีผู้ใดได้ล่วงรู้มาก่อน ซึ่งท่านได้ให้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตของผู้คนที่อยู่ในเมืองได้อย่างน่าฟังเป็นอย่างยิ่ง ความเป็นมาของพระมงคลกิติวัฒน์หม่อมหลวงทวีศักดิ์ธรรมพิรักขิโตนั้น ท่านเป็นคนที่ถือกำเนิดเกิดอยู่ในกรุงเทพมหานคร ท่านเกิดในราชสกุลดารากร ชื่อเดิมของท่านนั้นก็คือหม่อมหลวงทวีศักดิ์ดารากร ท่านเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2479 ท่านเป็นคนเกิดปีชวด ชีวิตในวัยเด็กนั้น ท่านก็ได้ศึกษาเล่าเรียนจนจบปริญญาตรีที่เมืองไทย แล้วท่านก็ได้เดินทางไปศึกษาต่อปริญญาโทที่สหรัฐอเมริกา ท่านไปอยู่อเมริกานานถึง 10 ปี ท่านจบปริญญาโทแล้วท่านก็ได้เดินทางกลับมาเมืองไทย และท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ในบวรพุทธศาสนาเมื่อวันที่ 4 เดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2507 ณ พัทธสีมาวัดห้วยเกษม ตำบลหนองพยอม อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร โดยมีท่านพระครูพิราชธรรมขันธ์ เจ้าคณะตำบลห้วยเกต อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการยอดเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการบุญเลิศเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ในตอนที่บวชนั้นท่านก็มีอายุได้ 27 ปีแล้ว ซึ่งก่อนหน้านั้นท่านถือศาสนาคริสต์มาก่อน สาเหตุที่ท่านตัดสินใจบวชก็เพราะว่าได้ศึกษาดูแล้วเห็นว่าพระพุทธศาสนานั้นมีดีหลายอย่าง เป็นคำสอนที่ชัดเจนสามารถพิสูจน์ให้เห็นสัจธรรมได้
อาตมา เกิดเมื่อพ.ศ. 2479 ที่ กรุงเทพมหานคร เขตพระโขนง ในสมัยนั้นเป็นอำเภอพระโขนง เสร็จแล้วก็ได้ ขึ้นไปอยู่กับ โยมแม่ ทางภาคเหนือ เพราะโยมแม่เป็น เชื้อสายเป็นเจ้าทาง เชียงใหม่ ชั่วระยะหนึ่ง ชีวิตก็ มีปัญหาทางครอบครัว แต่ก็ได้ศึกษาเล่าเรียน จนกระทั่ง จบม.8 ในสมัยนู้น จากนั้นก็ไปต่อปริญญาที่ อเมริกา จนจบ ปริญญาโท ทางนิติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยโคโลราโด สหรัฐอเมริกา พอมาแล้วในช่วงกลับมาซัมเมอร์ เห็นการ อุปสมบทบวชเรียนของพุทธศาสนา ในช่วง โน้น มีการขี่คอ คนบวชนาคเดินไปเดินมาก็เลยถามเพื่อนๆดูว่า นี่เขา ทำอะไรกัน เพราะในช่วงเล็กๆเป็น เด็กๆนี่จะไม่ค่อยได้เคยเห็น เขาก็บอกบวชนาคก็เลยมีความสนใจว่า น่าจะ บวชเล่นบ้างเขาก็บอกไม่เป็นไร บวชแก้บนได้5 วัน 7 วัน 15 วัน ก็เลยชวนเพื่อนกัน แล้วก็ไปบวชที่ บ้านเพื่อนๆโดยที่ทาง พ่อแม่พี่น้องไม่รู้เลย
หลวงพ่อท่านได้กรุณาเล่าให้ฟังว่าเดิมทีนั้นท่านนับถือศาสนาคริสต์อยู่ก่อน ท่านบวชเพื่อลองเล่นโดยไม่คิดว่าจะบวชได้นานเท่าไหร่หรอก เพราะว่าท่านต้องกลับไปเรียนต่อที่อเมริกา ไปทำวิทยานิพนธ์ต่อคือไปเรียนต่อให้จบปริญญาเอก แต่ว่าพอบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว ก็เห็นทางธรรมโดยชัดเจนจึงทำให้ท่านได้สนใจในทางปฏิบัติเพราะว่าทางศาสนาคริสต์ไม่มีเหมือนศาสนาพุทธ ท่านจึงอยากจะพิสูจน์ดูให้รู้แจ้งเห็นจริง เมื่อพิสูจน์แล้วก็ติดใจ ท่านผู้ชมครับหลวงพ่อท่านติดใจในพระพุทธศาสนาด้วยเหตุผลใด เรามาพักชมโฆษณากันสักครู่ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับ สนับสนุนรายการเปิดบันทึกตำนานโดยบริษัท 4S Studio จำกัด เมื่อหลวงพ่อพระมงคลกิติวัฒน์หม่อมหลวงทวีศักดิ์ธรรมภิรักขิโตได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้วในพรรษาแรกท่านได้จำพรรษาที่วัดห้วยเกษมนั่นเอง หลังจากที่ออกพรรษาท่านก็ได้ธุดงค์เดินทางไปปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรืออยู่เป็นเวลา3 ปี จากหลวงพ่อนอท่านได้ไปหาหลวงพ่อลีวัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการ จากนั้นท่านได้ไปหาหลวงพ่อเอื้อนวัดท่าน้ำตื้นจังหวัดกาญจนบุรี มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านได้ธุดงค์ไปอยู่กับหลวงพ่อผางวัดป่าอุดมคงคาคีรีเขตอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น จากหลวงพ่อผางท่านได้ไปอยู่กับหลวงปู่ขาววัดถ้ำกลองเพลจังหวัดอุดรธานีอยู่แห่งละ1 ปีและท่านยังได้ธุดงค์ไปอีกหลายแห่งจนในที่สุดท่านได้มาอยู่ที่วัดป่าสมเด็จแห่งนี้จวบจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ท่านได้เล่าถึงประสบการณ์ในการเดินธุดงค์ของท่านให้ฟังว่าในบางครั้งก็ประสบความยากลำบาก ท่านเคยถูกโจรปล้นและถูกไล่ยิงเอาก็มีแต่ท่านก็เอาชนะโจรได้ด้วยการเจริญกสิณภาวนาโดยให้เหตุผลว่า เพราะกสิณมีอยู่ในหลักพระอภิธรรมต้องปฏิบัติเอาเองจึงจะรู้จริงต้องเรียนกรรมฐานจริงๆจึงจะใช้ประโยชน์ได้ พระสงฆ์ที่ปฏิบัติกรรมฐานอย่างแท้จริงนั้นมีจำนวนน้อยส่วนมากจะเรียนทางปริยัติธรรมกันเป็นส่วนใหญ่คือเรียนนักธรรมตรีโทและเอกกันทั้งนั้น
50 ปีให้หลัง เมืองไทยจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ส่วนมากจะมีธรรมชาติเยอะ แม้แต่ในกรุงเทพก็ตาม จะมีธรรมชาติที่ร่มรื่น น่าเดินน่าไปทางไหนการประพฤติปฏิบัติของ พระครูบาอาจารย์ในสมัยโน้น ทั้ง ธรรมยุทธ์หรือมหานิกายก็ตาม ตามที่อาตมาประมวลดู จะ เน้นหนักไปในด้านการปฏิบัติ กิจของตนเองเช่น การเจริญวิปัสสนาท่องบนสวดมนต์สวดพร ทำคุณประโยชน์ให้กับ สังคม ทั้งทางตรงทางอ้อม ผิดกับปัจจุบัน ในสมัยก่อนพระจะเป็นพระ พัฒนาจริงๆพัฒนา ชักนำญาติโยมหรือไม่ก็ เทศนาโปรดและจะไม่มีการ ออก รายการเผยแผ่ทางสื่อมวลชนต่างๆนานาในสมัยนั้นจะไม่ค่อยมี
หลวงพ่อพระมงคลกิติวัฒน์หม่อมหลวงทวีศักดิ์ธรรมภิรักขิโต ท่านได้กรุณาเปิดเผยถึงครูบาอาจารย์ของท่านที่หลวงพ่อท่านได้เล่าเรียนสรรพวิชามาก็คือหลวงพ่อเอื้อนวัดท่าน้ำตื้นและหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่าจังหวัดกาญจนบุรี พระอาจารย์ของท่านทั้งสองนี้มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันเป็นพิเศษ ท่านได้เคยไปศึกษาฝึกวิชากรรมฐานกับหลวงพ่อไฝวัดพันอ้นจังหวัดเชียงใหม่ เพราะว่าที่นี่มีญาติพี่น้องทางมารดาของท่าน ที่เป็นเจ้านายฝ่ายเหนือในสมัยนั้นหลวงพ่อไฝหรือว่าท่านพระครูศรีปริยัติยานุรักษ์ซึ่งขณะนั้นท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากและมีหลวงพ่อครูบาเต้า หลวงพ่อครูบาอินถาเป็นผู้สอนวิปัสสนากรรมฐานให้ ท่านผู้ชมครับเราก็ได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อพระมงคลกิติวัฒน์หม่อมหลวงทวีศักดิ์กันพอสังเขปแล้วต่อไปเราจะได้มาติดตามผลงานในพระพุทธศาสนาของท่านหลวงพ่อกันต่อในช่วงนี้พักชมโฆษณา กันสักครู่เดียวครับ สนับสนุนรายการเปิดบันทึกตำนานโดยบริษัท 4S Studio จำกัด ในปีพ.ศ. 2520 พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมงคลกิติวัฒน์หม่อมหลวงทวีศักดิ์ธรรมพิรักขิโตได้พาชาวคณะผู้ใจบุญทั้งหลายไปทำการช่วยเหลือชาวบ้านแถบทางภาคอีสานที่ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนม หลวงพ่อท่านก็ได้รู้จักกับท่านพระครูรูปหนึ่ง ชื่อพระมหาทวัฒน์ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอเรนูนครในสมัยนั้น หลวงพ่อได้นำขบวนรถบรรทุกสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆประมาณ10 กว่าคันรถไปช่วยชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมใหญ่ในตอนนั้นก็มีพระมหาจักรทิพย์เจ้าอาวาสวัดกลางดาวคะนองฝั่งธนบุรีร่วมคณะไปด้วยท่านเป็นคนจังหวัดขอนแก่นแล้วก็มีหลวงพ่อลำไยร่วมเดินทางไปด้วยจากเหตุการณ์ในช่วงนั้นท่านก็เลยตัดสินใจไม่กลับเมืองกาญท่านอยู่ทางภาคอีสานหลายต่อหลายจังหวัดด้วยกันจากจังหวัดขอนแก่นไปอยู่จังหวัดชัยภูมิสกลนครอยู่อำเภอพังโคนวานรนิวาสคำตากล้าแล้วก็อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมจนกระทั่งปีพุทธศักราช 2528 ท่านได้ไปอยู่จำพรรษาที่วัดวัดหนึ่งที่กิ่งอำเภอนิคมคำสร้อยปัจจุบันยกฐานะเป็นอำเภอแล้วขึ้นกับจังหวัดมุกดาหาร
เริ่มปฏิบัติกับครูบาอาจารย์เคยปฏิบัติวิปัสสนา กับหลวงพ่อโอภาสี ที่นครปฐม ที่อาตมาเคยปฏิบัติใกล้ชิดอย่างสมัยก่อนนี้ ธรรมยุทธมหานิกายเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ เข้มงวดหรือไม่ค่อยได้อะไรกันเป็นบางกลุ่มที่แบ่งแยกกันอาตมาเคยปฏิบัติ วัดถากเจ้าพระคุณสมเด็จ มหาวีระวงศ์วัดมงกุฎกษัตริย์ซึ่งในสมัยนั้นท่านไป พักปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดอโศการามเคยไป เช็ดกวาดปัดถูเป็นอุปถากท่านอยู่พักหนึ่งตั้งแต่สมัยหลวงพ่อลียังอยู่ ก็รู้สึกมีความสนใจก็ค่อยๆปฏิบัติธรรมมาเรื่อยแต่จะเน้นหนักในด้าน กสิณเพราะชอบ
ในตอนแรกนั้นหลวงพ่อได้มาอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในเขตกิ่งอำเภอนิคมคำสร้อยแล้วต่อมาท่านก็ได้ย้ายไปตั้งวัดขึ้นใหม่ในบริเวณป่าในเขตหมู่บ้านหนองขาตำบลหนองแวงอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร หลวงพ่อเล่าว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่สัปปายะ ดีทุกอย่างสงบร่มเย็นและอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านผู้คนมากนักเป็นป่าช้าเก่า เดิมก็ตั้งชื่อว่าวัดป่าห้วยทรายทอง ต่อมาจึงได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดป่าสมเด็จทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านเดินธุดงค์เพื่อเป็นการเดินเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งมีพระชนมายุครบ60 พรรษาในครั้งนั้นมีพระคุณเจ้าสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสมมหาเถระ วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์กรุงเทพมหานครหรือที่รู้จักกันในนามหลวงพ่อพระพิมลธรรม ท่านเป็นประธานฝ่ายวิปัสสนาได้นำพระภิกษุเดินธุดงค์โดยมีพระภิกษุสงฆ์ประมาณ1,000 กว่ารูปเดินธุดงค์ขึ้นไปทางภาคเหนือใช้เวลาเดินธุดงค์1 เดือนเต็มๆพระธุดงค์ชุดนี้มีพระเถระชั้นผู้ใหญ่มาเดินธุดงค์ร่วมกันมากจึงได้ปรึกษากันว่าจะตั้งคณะวิปัสสนาขึ้นในแต่ละภาค ส่วนตัวของหลวงพ่อเองได้รับเลือกให้เป็นพระประธานภาคธุดงค์ฝ่ายวิปัสสนาจารย์ของทางภาคอีสาน
อาตมาขึ้นมาอำเภอนิคมคำสร้อยนี่ สมัยนั้นอำเภอนิคมคำสร้อยนี่ยังร้อนนะมีเกี่ยวกับเรื่อง ผู้ก่อการร้ายมีผกค.อาตมาอยู่นครพนม เจ้าคณะอำเภอ นิคมคำสร้อยองค์กร ได้ ไปหาอาตมาที่ธาตุพนม ไปหาเสร็จแล้วก็ ปรารภคือท่านสู้ทางนี้ไม่ไหว สู้ไม่ไหวก็เลยเดินธุดงค์ไปแล้วกล่าวว่าทิ้งตำแหน่งหน้าที่ทั้งเลขาก็ไปแล้ว กล่าวว่าไม่อยู่เป็นเจ้าคณะ ก็ไปกราบหลวงพ่อจังหวัด ที่วัดพระธาตุพนมในสมัยก่อน หลวงพ่อก็บอกท่านก็บอกว่าให้หาใครมาช่วยบ้าง ก็ไม่ส่งใครใครก็ไม่มาส่งใครใครก็ไม่มาไม่มีใครมาเพราะกลัว ช่วงนั้น ยัง เป็นอำเภอที่วุ่นวาย พวกพระครูที่รู้จักกันก็เลยบอกว่าคุณหม่อมไปก็แล้วกัน จนกระทั่งช่วงอาตมามา รักษาการเจ้าคณะตำบลอยู่ วัดนี้ร้างประมาณ จากวันนั้นมาประมาณเกือบ10 ปี เพราะว่าได้สิกขาลาเพศไปก็เลยมาปรับปรุง ทั้งทุกอย่างก็ไม่มีอะไรจะมีแต่ป่าอย่างทางที่โยมเข้ามาก็ไม่มีไฟฟ้าก็ไม่มีถนนเข้ามาเลยต้องเดินตามทางเท้า ก็ชอบ เข้ามาอยู่ที่นี่ ก็เลยมาปักกลดอยู่เงียบๆสร้างเป็นกระต๊อบอยู่ชั่ว ระยะปี2 ปี ก็ค่อยๆมีโยมก็มาปฏิบัติธรรมก็จะสอน วิปัสสนากรรมฐาน สอนให้นั่งสมาธิส่วนใหญ่แล้วที่นี่จะถืออุโบสถตลอดทั้งปีนะตั้งแต่เริ่มเข้ามาอยู่นี่ จะมีโยมมารักษาอุโบสถทุกวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำ แล้วก็ค่อยๆเจริญขึ้นมาเรื่อยๆที่อาตมาตั้งใจไว้ในปัจจุบันนี่สิ่งที่ทำที่ซื้อที่ไว้20 ไร่นี่ คือต้องการจะ สร้างโบสถ์แล้วก็สร้างโรงเรียนถาวร กับสร้าง เจดีย์ ซึ่งเป็นเจดีย์ใหญ่ตั้งงบประมาณไว้สูงแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือไม่เสร็จ
หลวงพ่อพระมงคลกิตติวัฒน์หม่อมหลวงทวีศักดิ์ธรรมพิรักขิโตแห่งวัดป่าสมเด็จอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารท่านเป็นพระสุปฏิปันโนโดยแท้ท่านยึดมั่นในคำสอนของพระพุทธองค์ท่านเป็นพระที่เรียนรู้ในสภวิชาหลายอย่าง และท่านยังได้เผยแผ่เพื่อโปรดญาติโยมทั้งหลายที่มีความทุกข์ร้อนในปัญหาทั้งหลายทั้งปวงให้ได้พบกับทางออกที่ดีในชีวิต บัดนี้ใคร่ขอเชิญท่านทั้งหลายได้สดับรับคำพรอันประเสริฐจากหลวงพ่อเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ทุกท่านและครอบครัวโดยทั่วกัน
ก็ขอความเจริญจงเกิดขึ้นกับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ ได้ยินได้ฟังได้รับชมรายการ ให้เราทำดี เลิกละสิ่งที่ไม่ดีไม่งามถ้าเราใคร่ควรไต่ตองคิดอยู่เป็นประจำก่อนที่ทำอะไร คิดซะก่อนแล้วค่อยทำทำแล้วเกิดประโยชน์ไหมถ้าเกิดประโยชน์แล้วค่อยทำประโยชน์มากกว่าหรือประโยชน์น้อยกว่าก็เลือกเอาชีวิตเราจะมีความสุขสุขด้วยการเมตตาอารีโอบอ้อมต่อกันและกัน
ครับท่านผู้ชมครับนั่นคือพรอันประเสริฐ ที่พระมงคลกิติวัฒน์หรือหลวงพ่อทวีศักดิ์ธรรมพิลักขิโต แห่งวัดป่าสมเด็จอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร มอบเพื่อความเป็นสิริมงคลกับทุกท่านในวันปีใหม่นี้ และพร้อมกันนั้นก็ขอเรียนบอกมายังบรรดาศิษยานุศิษย์ของท่าน ขอเชิญไปร่วมงานวันคล้ายวันเกิดที่คณะศิษย์จัดขึ้นในวันที่ 12-13 กุมภาพันธ์นี้ขอเชิญทุกท่านไปพร้อมเพรียงกันครับสำหรับวันนี้ผมวิชิตปิยกุลวัฒน์ขอลาไปก่อนโชคดีจงเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ